สวัสดีครับทุกคน
อ้าวเจอแล้ว
วันนี้มาอยู่ใน
ซัน
ฮะ
ถ่ายไหมเหรอ
เออ
ถ่ายไหมเหรอ
และอยู่ในเกม Roblox
ฉันถ่ายไหมเหรอ
อืม ลูกกำลังเช้าแล้ว
มาซอยคันเลยเฮ้ยปิดไฟก่อน
ในที่สุดเขาเขาก็มองเห็นปกติ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซันซันซันอย่าอย่าทักเขา
ไม่ มันไปเอง เดี๋ยวเขาไปที่สนามแข่งดีกว่า
สนามแข่งไหนขอไปเขาไปก่อนนะ
ว้ายเขาเลี้ยวผิดเลี้ยวผิด
บายบายอ่ะ
สนามแข่งตรงนู้น
ใช่
เขาเขามองเห็นป้ายอยู่ป้ายติดว่าสนามแข่งเอาไว้ยอมแพ้
เฮ้ยเฮ้ย
ยกรองเท้า
เฮ้ยทำไมมีแต่คนแข่งอันเนี้ย ซันก็ไปแล้ว
อือหือ
เขาไปเล่นแล้ว
เดี๋ยวเขารอ
แต่ ฉันไม่รู้หรอกว่าเขาไปไหน เฮ้ยเอ้า
ไม่รู้ เฮ้ยแมปใหม่แมปใหม่
บ้าน เป็นใหม่เหรอใหม่ตรงไหนเขาเคยเห็นตั้งนาน
มึงอาจจะคนละแมปก็ได้
อะไรก็แมปเดียวกันเฮ้ย มาไหนอ่ะงง
ไม่รู้ แมปยากกว่าเดิมอีกเพื่อนยังหาไม่เจอเลย เฮ้ยมันมันบอกให้ไปทางนู้น แล้วมันบอกให้ไปทางนั้นอีก แล้วก็ทางนั้น แล้วก็ทางนั้น
พาไปไหนลูก
แล้วก็เลี้ยวไป
จะพาไปไหน
โอ้ยตอนนี้มุมมองของพี่คิวนี่พาไปเออคิวรู้สึกงงมาก ซึ่งคิวไม่กล้ากดชิปเพราะว่า
เฮ้ย
นั่งไปทางนู้นอะไปทางนั้น
ไปทางไหนวนอยู่ที่นี่แหละ
นั่นสีฟ้าสีฟ้า
ไม่รัก
จนกว่าจะจบเหรอ
ถ้าต้องวนอยู่สี่รอบ
อ๋อจนกว่าจะได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้คิวมีเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
คืออะไรดูตรงไหน
ตรงเนี้ย เร็วเร็วเร็วมันมันอยู่ไหนเนี่ยลูกศร
ไหนอะอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ
เขาไม่เห็นลูกศรแล้ว
ซัน บอกกันหน่อยอยู่ไหน ก็งงอะ
ลูกศรอยู่ไหนอะ
สอนอยู่ไหนอะซัน เขาวนอยู่ที่นี่เหรอ อ๋อนั่นเห็นลูกศรแล้ว
โอ้ลูกศร หนุนไปตรงนู้น ระหว่างนี้
เฮ้ยชนะแล้ว อ้าวใจดีสี่
<laughs> คิวออกคนสุดท้าย มันแมปยากไงก็
มันก็มาแมปยากอ่ะ
อ้าวแล้วคิวออกข้างไหน
เอาอันนี้แหละ
คิวไปไหนแล้ว
ก็ขออยู่อันนี้ดีกว่า
คิว
นี่ไง
รู้แล้ว
แม่นแม่นแม่นเร่งเครื่องแม่นแม่นแม่นแม่
อีก
นสั่นเขาเร่งเครื่องไง ไม่มีใครเล่นตรงนี้เหรอ
สาม หนึ่งเออ พี่คิวไม่กลับไป
เมื่อกี้ใครแข่งสีแข่งเหรอ
มือเขาอีก
ตามดูก็ก็ทีก็ไป
ครับ ไปไหน
เขาไปขับรถเล่นนะสิตามเขามาไหม
ตามอยู่
งั้นก็ใช้มอเตอร์ไซค์คันเดียวกับเขาดิ
ไม่มี
ไม่มีหัว
แต่กระเพงจะตาย
ไงตัน รถเองที่แรงที่สุดอะตันรถรถเองที่แรงที่สุดคันไหน
คิวอยู่ไหน ไม่รู้
ที่แพงที่สุดเลย
เขาก็อยากจะรู้เหมือนกัน
แพงที่สุดเลย
ไม่อ่ะเขามีแค่มีแค่คันเดียว
คันนั้นเหรอแพงที่สุด
เออ
เอาแล้วรถคันอื่นหายไปไหนหมดอ่ะ
เอาไปขายแล้วอยากได้อันเร็วๆ
โอ้
คิวจะแถวไหน
แถวกรุงเทพ
แถวกรุงเทพมหานคร
บางคนก็ประเทศอื่นอ้าวทำไมทำไมมอไซค์เวลาเขาถอยมันถอยช้าเฮ้ยไม่ถอยดีกว่า
คิวจะไปไกลที่ไหน
ไปหาซันมอไซค์อยู่ไหน
จะไปไกลที่ไหน
ซันอยู่ไหน
เขากำลังจะไป
เฮ้ยซัน เดี๋ยวทันวิซันเขาจะไปทางนั้นพอดี
ถอยหลังลงมา
จอดแค่นี้เหรอ
มันมันถลาย
เขาต้องจอดตรงนี้
มันถลายมันถลาย
ใช่ อะไรไปไหน
เลี้ยวเลี้ยว
ซันอย่าทะเลวทลายไปไหน
โอเคเขาเขาขออยู่ที่นี่
เออทำไมอ่ะ
อยู่ที่นี่จะพักผ่อนที่นี่ ไปว่ายน้ำดีกว่า ว่ายน้ำอะ
รถเขาต้องจอดอย่างนี้ รถเขาจะล้มเปล่าก็เขาจอดอย่างเงี้ย เอ๊ะ
มันจอดอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยจอดแบบนี้ก็ได้
เอาตอนกลางคืนแล้วอะ
เอากลับดีกว่า
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ทำไมอ่ะ
มานอนที่นี่ก่อน
เฮ้ยนอนตรงนี้ดีไหมมีสองที่นอนอ่ะ
สองที่นอน
ที่เลยเขาจะเรียกว่าที่นอน
เออ เออเบรก
ขอจองตัวนี้
อ้าวอ้าวทำไมเขาทำไมเขาเห็นพี่คิวแยกเป็นสองล่าง <laughs> เขาเห็นพี่คิวแยกเป็นสองล่าง แฮ่
เขาคนที่เขาจอดมอเตอร์ไซค์
เม
เฮ้ยซันเขาจอดมอเตอร์ไซค์ใกล้ๆอ้าวซันไปไหนซันไปไหน
เม
ขับรถเล่นเหรอ
เบรก โอ้โหเบรกหมุนให้ด้วย
ซัน ซันเขาจอดมอเตอร์ไซค์ใกล้ๆเธอ
โอเคเขาเปิดไฟก่อน
เปิดได้อะ
มาไง
ตัว L เปิดไม่ได้
แบบนึง เลี้ยวแบบหันษา เลี้ยวแบบใหม่การเลี้ยวแบบหมุนตัว
ซันไปไหน
เขากำลังเลี้ยว
อ้าวไปทำไม ให้มานั่ง คืนนี้ ราตรีสวัสดิ์
ไม่เห็นจริงๆไม่เห็นเอาขี้เกียจนั่งมันนั่งตรงไหนกันแน่เนี่ย เขามองขี้เกียจโอ้โหมีคนจมดิน
ไหน
มีคนจมดิน หน้าเขา
หน้าฟันหน้าไหนหมอไม่เห็นเลย
เออตอนเช้า
ไหน ไม่มีอย่าโกหก
ขี้เกียจอาจจะมองไม่เห็นด้วย
หรือว่าเป็นรถฟันว่าเช้าแล้วสดชื่นไม่ขับรถไฟแรง เฮ้ยซันเขาไปเล่นดีกว่า
ขับมอไซค์แรง ผมเล่นอะไร
ซันเอาซันซันนี่มา
อะไรเหรอ
มาตามมาดิ
เล่นอะไร
โอ้ยซันน่าจะขึ้น ซันน่าจะขึ้นอันนั้นไม่ได้แล้วแน่ๆเลย
ฮะขึ้นอะไร
จะขึ้น ซันก็ลองตามเขามาก่อนเถอะ เขาต้องขับทีละนิดทีละหน่อย ถึงท่านจะตามทัน ว้า มาเรื่อยๆซันมาเรื่อยๆแล้วทัน้
มาแล วเอ้ยชนหิน
ตรงมา โอ้ยโอ้ยมีคนขับแซงไปแล้วเนี่ย
<laughs> โดนใส่เร็วกว่าคิว
ไม่ใช่ซันช้าไปเขาไปแล้วเด้อ เฮ้ย
มาเร็วขนาดนั้นเหรอ
ซัน ทำไมเมื่อกี้เขาแซงเลยนะเขาเห็น ว้ายโอ้ยมีทางแยกทางแยกทางแยกโอ้ยซันเขาเลี้ยวเพื่อตกไม่ทัน
เว้ยกระเด็นรถกระเด็น
เฮ้ยซันไปไหน
เขาก็คุมยากอ่ะ
มีคนแซงเขาเนี่ย
แล้วทุกคนก็คุมยากมาก
โอ้ยไม่โทรศัพท์เล่นยากขนาดนั้นเลยเหรอ ไฟแดงไฟเขียวนี่มั่วซั่วไปแล้ว
เดี๋ยว ไฟแดงไฟเขียวจริงเหรอ
ไฟ
ทางแยกเขาเขาเขาไปทางไหนดี
ทางไหนก็ตรงมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ เขายังไม่เห็นใครออกมาจากรูเลย ซันออกมาจากรูยัง
เอามาแล้ว
เขามองไม่เห็นอะไรเลย อ๋อเจอซันแล้วซันเห็นเขายัง
ยัง
เห็นยัง
อืมอยู่ด้านล่างเหรอ
ด้านบน
ได้ไงอ่ะไปอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นั่นอยู่หน้ารถเอง
มองไม่เห็นเหรอ
ก็มองไม่เห็นมองไม่ค่อยชัด
ซันตามมาเร็วทางแยกอีก ซันตามเขามาเขาจะตรงไป
ลงไปเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย อย่าชน
มันก็ชนได้ไม่ใช่เหรอ
แต่มันก็ชนได้แต่คนนี้ก็ชน โอ้ยทางแยกอีกแล้วทางแยก
เอ้ย ทำทำไมมีคนเซงจัง
ซันเลี้ยวมาตรงมา
กำลังตรงอยู่
ตรงมาเรื่อยๆอย่าเลี้ยว
ตรงอยู่ ยืนตรงเคารพธงชาติ
มาเร็ว
อย่า
เฮ้ยซันซันเองก่อน
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมมาทางตันอ่ะ
ทางตันอะไร
เขามองเห็นเป็นทางตันเอาไงดี อ๋อได้แล้ว มันบั๊ก
เห็นเขายัง
เริ่มแล้ว
เห็นเขายัง
อืม
เอามาตามมาตรงมา เฮ้ยซันอยู่เลยทางแยกแล้วซันลงให้ ซันเฮ้ยจะไปไหน เมื่อกี้ซันเมื่อกี้เองซันเองตีทำไมอ่ะ เขาเห็น
อะไรเหรอ
ตามมาเถอะ
ไปไหนแล้ว เขามองไม่เห็น
เนี่ยใกล้ขนาดนี้มองไม่เห็นว่าแล้ว
<laughs> เออก็เขามองเห็นไม่กว้างเหมือนคิวอะของคิวกว้างของเขาอีก
เว้ย
เหมยอ่า
ซัน ซัน คอมเองสว่างเฮ้ย คอมเองสว่างเนี่ย
สว่างมาก
ตอนเช้าอยู่ปะ
ตอนเช้าอยู่เลย
เฮ้ เขาอยากทดสอบว่ามอเตอร์ไซค์แบบโอ๊ยขึ้นไม่ได้อะวิซันจะไปไหน
จะไปขึ้น
เขาจะทดสอบว่าเออ
ทดสอบทดสอบอะไรทดสอบอะไร
ซัน ทดสอบว่ามันจะขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้ ทำไมมอเตอร์ไซค์คันนี้ขึ้นไม่ได้เนี่ย เฮ้ยขึ้นได้ขึ้นได้ยังไหวอยู่ เขาแค่จะมาลองทดสอบแล้วเขาจะพาซันมาทำอะไรอ่ะ
เออนั่งของ
อ๋อใช่ใช่ใช่เขาลืม
ฮะ
ซันอยู่ไหนอ่ะ
ฉันเป็นดอกไม้
ดอกไม้จะ ตามเข้ามาเดี๋ยวนี้
นี่ อันทำไมอ่ะไม่อยากตามอ่ะ
โอ้มืดแล้ว
มืดแล้วมาเปิดไฟเดี๋ยววันอ้าวเปิดไฟไม่ได้ลืมไป
ตื้อตื้อตื้อ
ไหนจะเปิดไฟแล้ว
มาตามมา
เปิดไฟดิ ไม่ไม่ไม่เปิดเลยอ่ะ
เปิดไม่ได้
นั่งนั่งที่จะเปิดแสงสว่างไว้ เขามองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้
ตามตรงมามันจะมีทาง
เขามองไม่ค่อยเห็นแล้วตอนนี้มืดหมดเลย ถ้าเขา
วู้ฮู้ ตามเขาทันไหมเนี่ยเขาจะให้เล่นไอ้นั่นจะสั่นขึ้นได้ไหมว่าแต่ขึ้นไม่ได้ว่า
ไม่ทัน จะลองแล้วกันหนึ่งสอง
ตกน้ำ
ตกน้ำทำไม
เขามองไม่เห็นซันอ่ะเฮ้ยเข้ามาที่ไหนอ๋อ ไหนไม่เห็นมีอะไรขึ้นมาซันขึ้นยัง
ยัง
แล้วตอนเนี้ย
ใกล้ขึ้นแล้ว
ไปยังไปไหนอ่ะ อ้าวซันอยู่นั่น
มีอ่ะ หัวคว่ำหัวคว่ำ
ซันเขาว่าเราซันขึ้นไม่ได้อ่ะ
หัวคว่ำแป๊บหนึ่งขอ
ไม่ได้
ขอเริ่มใหม่หน่อย
โอ้ยเขาไปเล่นใหม่อีกครั้งดีกว่า
เกียวลงมาเลยลงจากตรงนี้เลยก็ได้ถ้าเกียวไม่ขี้เกียจอ่ะ
นี่เขาขี้เกียจ ขอให้ลงกันทางนี้เฮ้ย
หมี
ขึ้นยัง
โดนอะไรไม่รู้โอ้โหลงลงพื้นทราย
ไหนลงพื้นทรายไหน
เขาติดแล้
โอ้
ว
ยโอ้ย
ยูเห็นเขาไหม
โอ้ยโอ้ยเห็นเห็นอยู่ข้างล่าง เขาตกมาข้างล่างพอดีเลยเขากำลังจะสไลด์อ้าวมีรถเต็มเลย ซันอยู่ไหน ทำไมหาไม่เจอ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอ่ะเอาซันเขาเจอแล้ว
หืม
เฮ้ยซันเห็นเขาใช่ไหม
เออแป๊บนึงนะของเขามองไม่ค่อยเห็น
เฮ้ยเขาแบบเขาเขาปิดไฟก่อน
เปิดไฟ
เขาเห็นตรงนี้มีรถสีแดงจอดอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยติดหรือว่าอะไร
แม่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  เอาเกี้ยว
ซัน
ไปไกลขนาดนั้นเหรอ
อะไร
ไปไกลขนาดนั้น
ที่จริงเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาไปหาซัน
อย่า
เอ้าซันขับรถอะไรอ่ะไม่ได้ขับรถสีแดงซันไม่ได้ขับรถสีแดงคันนั้นหรอ
ขับรถสีแดง
ซันขับรถมอเตอร์ไซค์เหรอ
มอไซค์
อ้าวไม่ใช่รถ
คิวเพิ่งเห็นนะ ก็จะว่าคิวเห็นนานแล้ว
อ้าวก็มันคนเขาไม่รู้ซันขับมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถ จะรู้เหรอ
ก็คิวยังบอกเลยว่ามันอยู่ในหมู่รถ
หมายถึง เขาเขาคิดว่าซันขับรถอยู่
อ้าวแล้วก็ไปทางไหนดีทีนี้สี่แยกกันน่ะ
เวลาเวลา
ไปอาคิเคียว
แล้วก็เขาก็กลับบ้านเอ้ย
คิเคียวไปสี่แยกไหน
เอ่อก็
<laughs>
ทะเลทรายหรือมั้ง
ทะเลทรายปะ
เออสระ
ไหนไหนทะเลทราย
ทะเลทรายที่ไหนเขาพูดเล่น ที่เนี่ย สัตว์เขาเออเขาเรียกว่าอะไรนะ สัตว์มันเรียกว่าอะไรนะ
เออที่พักผ่อนหย่อนใจ
ทะเล เรียกว่าทะเล
ทะเลแสนงาม
เออ
ฟ้าสีคราม
ซันหายไปไหนเขาว่า เฮ้ยซันใช่เองเหรอซันขับรถคันไหนอะ
เขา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 ยืนอยู่แล้วเขาไม่รู้ทางไปแล้วเขา
เขาก็ไม่รู้ว่าซันอยู่ไหนเหมือนกัน กูก็รู้เลย
เขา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 ตรงสี่แยกแล้ว
สี่แยกไหนอะ
สี่แยกที่คิวพาเขาไปอ่ะ
สี่แยกนี่เหรอ
ไม่ตอนตอนตอนที่เขาขึ้นสไลด์ ที่คิวไป
อ๋อจำได้จำได้ละจำได้
คิวสี่แยกไหน
สี่แยกนั่นไง
จะตรงไปหรือว่า เขาตรงไปดีกว่า
ขึ้นไป มันจะไปไหน
ไปนู่นหนูนะ
มันอยู่ไหนอยู่ที่เดิมก่อนอยู่ตรงสี่แยกก่อน ที่ไหนสี่แยกไม่เห็นมีเลยไหนเนี่ยสี่แยก ที่ไหนอะ
เขาเข้าเมืองนะ
เมืองเมืองไหนอะ
มาเจอเมืองสีเนื้อเลย
ว่า
ไม่รู้ว่าบ้านอยู่ไหนละเออ
เออเขาเดี๋ยวเขาขอ
ไปไหนละบ้านอ่ะ
เขาขอขับเครื่องบินกลับบ้านแล้วกัน
โอ้โหสอดรูเข้าไปมันจะไม่เป็นไรไหมเนี่ย
เขาขอขับเครื่องบินกลับบ้านแล้วกัน เอ้ยจะชนจะชนตึกจะชนตึก เขาหาฉันไม่เจออ่ะ ทั้งเขาจะลงและเขาจะขึ้นก็ไม่เจอ
คือไปทางไหนอ่ะเขาไม่เคยไปทางนั้นเลย
เขาไปเฮลิคอปเตอร์ เนี่ยเขาพาฉันมันมีแต่รถคันอื่น ว่ามองเห็นยากจัง อืม เขาจะมองเห็นไหมเนี่ยสี่แยกสีไหนอะ
สี่เหลี่ยมมั้ง
สี่เหลี่ยมอะไรไป
<laughs> นี่เขาเขาก็จำทางแล้ว
ซันอยู่ไหนจะกลับจะกลับไปที่ซื้อรถเหรอ
กลับไปแต่กลับไปไม่ปกติอะ
ซันก็
หาเขาไม่เจอ
ซันก็ใช้เครื่องบิน
เขาไม่มีอย่าลืม
ดู
เนี่ยที่เราหาเขาไม่เจอด้วยถ้าคืออยากหาเขาอะ
ลองลงตรงนี้ดูแล้วกัน ซันเขาไม่รู้จริงๆว่าเองอยู่ไหนช่วยเปิดเผยหน่อย
คิวเล่นเครื่องบินมาดิ
เขาเขาไม่รู้ว่าซันอยู่ไหน ซันอยู่ไหนอ่ะไหนเนี่ย
เขากำลังลงสะพานอยู่
สะพานสะพานไหนอ่ะ
ลงสะพานที่คิวเคยหลงว่ามันเป็นทางตัน
เออขอดูข้างบนแป๊บ ไม่มีอะไรเฮ้ยซันทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
หึ
เขามองไม่เห็นซันเลยซันขับไปไหนอ่ะ
จริงเหรอ
ซันอยู่ไหนอ่ะเขามองไม่เห็นเลย
แป๊บนึงเดี๋ยวเขาขึ้นไปให้คิวเห็น ทางไหนเนี่ยไม่
ซันแป๊บนึง เพราะว่าเขาจะใช้อะไรขึ้น
เฮลิคอปเตอร์ไหม
ใช้เครื่องใช้เครื่องบินขึ้นได้ไหม
เหมือน
อ้าวเฮ้ยเป็นอะไรอ่ะการเครื่องบินพัง
โชคร้าย ไม่มีไฟมองไม่เห็น
โชคร้ายอะไร
มองไม่เห็นอะไรเลย
ซันก็ใช้รถดิ
เขา
เอ้ยออกตรงนี้เลย โอเคจบแล้ว
ฮะ
เอาเครื่องบินขึ้นมา ซันอยู่ไหนโน่
ตอนนี้เขาไม่รู้อะไรเลย
อันนี้เขาไม่รู้เลยว่าซันอยู่ไหน
เดินมาสะพานดิเดี๋ยวเขาไปหา
ซันอยู่ไหนอะเขา
เดี๋ยวเขาจะดูรอบๆสะพาน
เขาเดี๋ยวเขาหามอไซค์เอ้ยแล้วทำไมเขาใช้มอไซค์คันนี้ ใช้มอไซค์คันนี้ ซันอยู่ทวัดสีอะไร เหมือนกันทุกคนเอ้ยซันอยู่อีกฝั่งนึงอะ
อ้าว
ซันอยู่อีกฝั่งนึงอะ
งั้นก็ลง
แล้วเขาจะลงยังไง
นี่ที่บ้านใช่ไหมบ้านอยู่ไหน
ใช่ ซันมาตามมามาทางนี้กระโดดมาทางนี้
ฮะฮะอย่าอย่าบอกนะว่า
มา กระโดดลง
ทำไมเขาเห็นที่คือตัวแตกอ่ะ
ไหน
เขาเห็นที่คือตัวแตกอ่ะ
ไหน
มันบั๊กหน้าจอก็บั๊ก จอก็บั๊ก
ซันดูนะ one two three เจอแล้ว
โอ้โหเจอแล้วเหรอทำไมเจอเร็วอย่างนี้
ซันเจอแล้ว เนี่ยเจอแล้ว
ตอนนี้เขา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 ต้องมองคิวเป็นเออครึ่งครึ่งตัวอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
<laughs> โดยเขาต้องมองคิวเป็นอย่างนี้
ไหนขอดูให้ดี
โอเคได้ใกล้แล้วใกล้แล้วมันมันใกล้หลุดแล้ว
ครึ่งตัวอะไร ขาขาไปไหน
เออนั่นคือปัญหาของคิว
เลยซัน
เออ
ลองลงจากรถดิเออหมายถึงเขาลงจากรถ ซันดูเขาดิ
โอ้โหพอดูจากพอออกพอออกจากรถก็ขาอยู่เลยยายเฮ้ยเพื่อนเพื่อนขโมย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 
ขาอยู่ขาอยู่ อะไร ขโมยอะไร
ขโมยขโมยรถกิ๊กคิวกิ๊กคิวให้ กิ๊กคิววาร์ปรถกลับใหม่เลย
เออ ฉันไม่ยอมให้ตังค์นายแน่ นี่แน่ไง เฮ้ย
สวัสดีคนครึ่งหัวครึ่งครึ่งตัว
เฮ้ยซันถ่ายอยู่ไหมอะ
พาอยู่
โอเคถ้ารู้จริง โอเคตอนนี้ไม่มีใครเคยตามทันแต่มีคนเคยตามทัน เพราะรถสีดำ
แล้วเขาเขาใกล้มีหมื่นหนึ่งกว่าจะเจอหนึ่งหมื่นหนึ่ง
ซันมีตังค์เท่าไหร่เขาไม่รู้เลยซันมีตังค์เท่าไหร่ ซันเอมีตังค์เท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยซันเองไม่ได้อยู่ในเกมหรอ
อยู่ในเกม
เฮ้ยอย่าหลอกดิ
เขามีตังอยู่ประมาณ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย
ไหนอ่ะ
ห้าสิบหก ก็ได้ไง สามหมื่นเก้าพันห้า
เฮ้ยดูตังเขาเยอะกว่าซันตื้อเร็วเร็วเร็ว
เพราะเขาขายมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว เพราะเขาเขาจะซื้อรถใหม่
แล้วเขาขับมอเตอร์ไซค์เล่นเหรอคะ ตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อ ตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อซันระหว่างนั้นเขาขับรถเขาขับรถเล่นเขาขับมอเตอร์ไซค์เล่นในน้ำนะ ซันดูมอเตอร์ไซค์ขับในน้ำได้แต่รถใหญ่ขับในน้ำไม่ได้ ต้อง
ก็จะเอาเป็นสีอะไรดี
นี่เขาวนอย่างนี้ถึงจะไม่มีนี่คือวิชา ควันเยอะๆ วิชาล่องหน ทิ้งล่องลอยไปด้วย วิชาล่องหนทิ้งล่องลอยไปด้วย ฉันจะทิ้งร่องรอยไว้
จะบอกให้เขาเหลือตังค์ ฮะ
กินข้าวไหม
มา
กินไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยซื้อซื้อแล้วนี่ซื้อแล้ว
มาท่านหนึ่งค
กิน กิน
ำกินกับอะไรแกง
คิวเดี๋ยวเขาไปหา
ทอด มีไหมหมูทอด
คิวไปไหน
เที่ยวอยู่ที่ร้านนี่แหละ
เขาเปลี่ยนรถแล้ว
เฮ้ย อ๋อรถ
ข้างในสีแดงเหมือนเดิม
การเขาจะโชว์รถคันนั้นให้ดูก็นี่
ก็คิวมีเยอะแล้ว
เขาก็มี
เขาต้องสะสมให้ได้
รถนี่รถเอกอีเอกเอ
เอ้ยทุกคนดูรถเอก ขอคำหน่อยได้ไหม
เออ แต่เขาจะขับคันใหม่เขาขับของซัน ดีไหมสลับ
อืมมันสลับ
โอเค เอ้ยโอ้กด F อาซันมาสลับกัน
<laughs> รู้สึกร้อนมากอ้าวคิวอ้าวไม่มีคิวอะ เอกเอกเอก
รถ
แหมน
ต้องอย่างนี้ถึงจะได้
ไหนคิวไปไหนละ
เที่ยว
คิวไปเร็วว่องไวอย่างนี้ ไม่เคยรอเลย
เอเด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 โอ้ย
ไม่เคยรอเลย
เขาไม่เคยรอไม่เคยรอ
ไม่เคยรอ แล้วจากเคยรอ
เอ้ยเดี๋ยวมันรถคันนี้ไป
ตอนนี้กำลังขี่รถเอกของคิว
ซันเอกเอกเอกไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าคิวอยู่ไหนเหมือนกัน
เออ เขาก็ไม่รู้ว่าซันอยู่ไหนแล้วซันจะหาทางกลับเจอไหมแค่นั้นแหละ
หาทางจับกลับเจอ
รถตกน้ำ
รถตกทราย
เฮ้ยอ้าวรถยังไม่ตก มันหยุดด้วยตัวเองได้ยังไง
มันอยู่ด้วยตัวเองดี
มันทำอย่างนี้เอาฝัน
เขาไม่มีไฟเหรอ
ทำไมรถมันเตะเข้ามาตกมาในน้ำกันเมื่อกี้รถมันเตะเขานะ
อืม
เห็นชัดเลย เขาว่านะ
โอ้โหมองไม่ค่อยเห็นเลย
เดือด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 
เฮ้ยสามารถขับรถคิวเพื่อได้เงินได้ด้วย
ใช่ใช่
ฮะ
ใช่ รถกันนี้ไหม
no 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 ต้องไหว
น้องวาลีอะไร เอกเอกเอกมาแล้ว
เอก
จะตกไหมตกพื้นไหม
ไม่ก็ตายเลย
เออใช่ไงเขาเคยขับรถคนอื่นคนอื่นแล้วรถเด็กว้าตกแผ่นดินไหว
กิ้วไปไหนเอาไปเอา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 ขอ ขอรถ X X X อีกครั้งได้ไหม
ไม่ได้
ทำไม
อ่ะเอาไป อ่ะเจอละเอาไป พูดเล่นเขาจะให้ได้ยังไง
X X X
เขาไม่ให้หรอก
ไม่ให้ได้ไง
แน่จริงแน่จริงฉันก็มาเอา
ชนคิวเลยปัง
แน่จริงฉันก็ไปเอา
ปัง
แน่จริงฉันก็ไม่เอาดิ แน่จริงฉันก็ไปเอา
ไม่เอาละ
ไม่เอา
ไม่เอาละ รู้สึกขับยากยังไงก็ไม่รู้ ไปแต่งรถดีกว่า
แต่งมอเตอร์ไซค์ได้นะน้องเขายังไม่เคยแต่งมอเตอร์ไซค์คันนี้
ข้าว
อิ่มแล้วครับ
นี่คนดีกู
กินวันนี้
ออกลาเลยนั่นลงไปไหนนั่น นั่งกินดีไหม
นั่งกินดีๆนั่งกินดีหน่อยไง
หัวมัน
ทำไมกินตรงนี้ไม่ได้ เครื่องยนต์ดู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 
นั่งกินอะไรไหมบอก
เครื่องยนต์ไม่แพงมาก
เปลี่ยนล้อดีกว่า
รอราคา เฮ้ย มีล้อราคาถูกจัง มีตังค์อยู่เท่าไหร่
เปลี่ยนล้อแล้ว
ทำไมเปลี่ยนล้อแล้วล้อมันยังเหมือนเดิม
เออมันเปลี่ยนล้อเหมือนล้อเหมือนเดิมอยู่ดี
แต่ล้อน่าจะเป็น
อย่าบอกนะคิวก็
ล้อเหมือนเดิมเพราะเมื่อกี้เขาเปลี่ยนล้อแล้วทำไมล้อยังเป็นเหมือนเดิม
อืมแล้วคิวไปไหน โอ้โหเขาก็มองเป็นมันล่องหนอีกแล้ว
ใช่
<laughs> ก็มองเป็นมันล่องหนอีกแล้ว
อนุญาต
เออ
เฮ้ยสันห้ามนั่ง นั่ง
นั่งทะเล ทะเล รถพุ่งไปไกลเลย กี่รถพุ่งไปไกลเลย
รถใคร
รถเขา เอาใหม่ดีกว่า
บอลบอลบอล
เดี๋ยวขี่เลยดีกว่า
หึ
อืมเอารถมาเอาเอารถไม่ได้เหรอ เขาไม่เอาไม่ได้ เอาวิ่งลงไป ถูกต้อง เว้ย ว้ารถไปไกลเลย
อืมบอลบอล
พอกินไปก่อนดีกว่า